Eddie Hearn ชี้ Bam Rodriguez อาจขยับขึ้น Bantamweight ไม่รอชิงแชมป์ไร้ข้อโต้แย้ง โดยล่าสุดนั้น Eddie Hearn โปรโมเตอร์คนดัง ออกมาส่งสัญญาณชัดว่า Jesse Bam Rodriguez แชมป์โลกในรุ่น Super Flyweight ผู้ถือ 3 เข็มขัด อาจเลือกขยับขึ้นไปลุยในรุ่น Bantamweight พิกัด 118 ปอนด์เร็วกว่าเดิม หลังสถานการณ์การรวมแชมป์เริ่มซับซ้อน Bam Rodriguez เพิ่งโชว์ฟอร์มดุน็อกทาง Fernando Martinez คว้าเข็มขัด WBA เสริมทัพทำให้เหลือเพียงเข็มขัด IBF ของทาง Willibaldo Garcia ที่ยังขาดอยู่เท่านั้น อย่างไรก็ตามกาเซียต้องป้องกันแชมป์กับทาง Kenshiro Teraji ในวันที่ 27 ธันวาคม และ IBF ยังสั่งให้ผู้ชนะต้องเจอผู้ท้าชิงภาคบังคับ Andrew Moloney ทันที แถมโมโลนี่เองก็ประกาศไม่ยอมหลีกทาง สถานการณ์นี้ทำให้แบมต้องชั่งใจว่าเขาจะรอเพื่อคว้าแชมป์ครบทุกสถาบัน หรือจะเดินหน้าล่าความสำเร็จในรุ่นใหม่ Eddie Hearn เปิดเผยว่า เราไม่รอเข็มขัดเส้นสุดท้ายแล้วครับ แม้มันจะยอดเยี่ยม ถ้าแบมได้เป็นแชมป์ไร้ข้อโต้แย้ง แต่ถ้ากติกามาแบบนี้ เราก็ต้องเดินหน้าต่อ เขายังมีโอกาสล่าแชมป์ไร้ข้อโต้แย้งได้ในรุ่น Bantamweight เหมือนกัน โปรโมเตอร์คนดังยังเสริมว่า เขาอยากจะพาโรดริเกซกลับบ้านเกิดที่ San Antonio ในช่วงซัมเมอร์เพื่อจัดไฟต์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นไฟต์รวมแชมป์หรือการล่าแชมป์ในรุ่นที่ 3 ก็ตาม เด็กมันยังอายุ 25 อนาคตยังอีกยาวไกล เฮิร์นกล่าว เดิมทีแผนหลักคือให้แบมบินไปลุยไฟต์รวมแชมป์กับทางเทราจิในประเทศญี่ปุ่น แต่เมื่อไม่สามารถเดินตามโรดแมปเดิมได้ อีกทางเลือกที่น่าสนใจคือไฟต์ Bantamweight กับทาง TakumaInoue เจ้าของเข็มขัด WBC คนใหม่ ซึ่งอาจเป็นคู่มวยที่เรียกความสนใจจากแฟนมวยญี่ปุ่นได้ไม่น้อย Eddie Hearn ทิ้งท้ายว่า แบมเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอเมริกา แต่เขาก็อยากไปชกที่ญี่ปุ่นเช่นกัน ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ต้องรอดูทิศทางต่อไป เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ